แยกกันอยู่เดือนกว่ามีโอกาสกลับมาไหมคะนะครับเขาบอกว่าไม่สามารถกลับ คืองี้คนเราเนี่ยเวลาพูดอะไรเนี่ยพูดจากอารมณ์ถ้าวันนี้เขามันมันไม่มีความอยากเมื่อเฮ้ยไม่กลับมาแล้วนะครับพอกันทีชีวิตเนี้ยเกลียดเข้ากระดูกดำเจอชาตินี้ชาติเดียวพอชาติหน้าขอไม่ต้องเจอกันอีกแล้วเพราะอะไรครับกำลังโกรธแต่คุณเชื่อไหมครับถ้าวันนี้คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้ทำให้เขารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปทำให้เขารู้สึกว่าเราสามารถตอบสนองในเรื่องความอยากเขาได้ครับอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากเซ็กอยากพบอยากเจออยากกอดอยากหอมอยากอวดเพื่อนนะครับอยากเอาไว้ประดับบารมีอยากเอาไว้ข่มศัตรูต่างๆพวกนี้คุณเชื่อไหมครับเขาจะพูดอีกแบบนึงทุกอย่างสามารถเปลี่ยนไปได้ตามความอยาก ของมนุษย์ถ้าวันนี้เขาบอกไม่มีทางกลับมาเพราะเขารู้สึกเบื่อคุณเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้แต่ถ้าอีกวันหนึ่งคุณสามารถทำให้เขาคิดว่าเราเป็นคนที่เป็นลุคแบบใหม่ๆเราเป็นคนใหม่แล้วเราสามารถตอบสนองความอยากของเขาได้คุณเชื่อไหมครับเขาจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเผลอๆเขาจะมาง้อคุณด้วยเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างมันมันแปรผันตรงไปตามความอยากนะครับถ้าพูดในหลักศาสนาคืออะไรครับมนุษย์มีกิเลสถูกไหมครับถ้าพูดภาษาบ้านๆมันคือความอยากรักเท่ากับอยากครับวันนี้เขาไม่รักคุณเท่ากับไม่อยาก เดี๋ยวเรื่องนี้ไปสอนกันนะครับวันที่สิบที่จะถึงนี้ยี่สิบเจ็ดวิธีกระตุ้นความอยากของคนเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปดพัน เก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับ คุณจะได้วิดีโอพิเศษครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ คือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับ อันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะ เริ่มมีมือที่สาม อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ เจ็ด จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชท คนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชท ทำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับ ทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับ ครูคมแถม อีบุ๊ก หนึ่งร้อย ประโยค พูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ